สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมปูน Modern Magic นะครับจะมาแนะนำ วัตถุมงคลในโครงการด้วยรักและสันติหนึ่งนะครับซึ่งโครงการด้วยรักและสันติหนึ่งเนี่ย เเราเริ่มกันโครงการที่หนึ่งนะฮะครั้งแรกเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะโดยวัตถุประสงค์ก็คือได้จะสร้างวัตถุมงคลนะครับที่ชื่อไอ้เป๋ออีเป๋อนะครับแล้วก็ออกให้บูชานะฮะโดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับจะนำไปบริจาคเข้า มูลนิธิ นะครับ ดี เอส อาร์ อาร์ นะครับหรือ มูลนิธิเยียวยาเพื่อความสมานฉันท์ชายแดนใต้นะครับซึ่ง เราบริจาคต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าวัตถุมงคลในโครงการด้วยรักและสันติหนึ่งเนี่ยหรือว่าไอ้เป๋ออีเป๋อเนี่ย ยังมีพอมีให้ให้บูชาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มี ผู้มีอุปการะคุณหรือผู้ที่สนใจนะครับมาบูชาเนี่ยเราก็จะหักรายได้ส่วนหนึ่งแล้วก็รวบรวมทุกๆสามเดือนเนี่ยโอนเข้าบัญชีของมูลนิธินะครับก็วันนี้ขอเอาตัวอย่างของวัตถุมงคลในโครงการด้วยรักและสันติหนึ่งมาให้ดูนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นแล้วแต่เชื่อว่าก็จะมีหลายๆท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับอ่า นี่นะครับ ก็คือไอ้เป๋อนะครับแล้วก็อีเป๋อ นะครับ อ่า พอดีโฟกัสกล้องอาจจะไม่ชัดนะฮะเนื่องจากใช้กล้องหน้านะครับในการถ่ายนะครับมันก็จะโฟกัสใกล้ๆไม่ได้แต่เอาเป็นว่าให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่ะ ตัวไอ้เป๋ออีเป๋อเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิด คน ที่สะสมพระงั่งหรือ คนที่เล่นงั่งและเป๋อนะน่าจะพอคุ้นๆหน้าตาแบบนี้นะครับเนื่องจาก วัตถุมงคลที่เป็นไอ้เป๋ออีเป๋อเนี่ยพิมพ์ประมาณเนี้ยของเก่าโบราณเนี่ยเราก็เคยเห็นผ่านตากันมาบ้างนะครับซึ่งผมนะครับได้มีโอกาส ครอบครองนะฮะตัว องค์ต้นแบบแล้วกันนะฮะของไอ้เป๋อนะครับที่ชื่อขุนศึกนะครับซึ่งเป็นพิมพ์ พระงั่งนะฮะหรือว่าไอ้เป๋อเนี่ยเสียนโล้นนะครับ ก็เลย อถอดแบบมาทำเป็นพัฒนามาเป็นวัตถุมงคลในโครงการด้วยรักและสันติหนึ่งนะฮะก็คือไอ้เป๋ออีเป๋อแบบนี้นะครับซึ่งที่ทำเนี่ยก็จะมีสองขนาดนะฮะอันนี้เป็นขนาดใหญ่นะฮะหน้าตักกว้างห้าเซนนะครับอุดกริ่งนะครับ น่าจะพอได้ยินเสียงกริ่งอยู่นะครับ เอาไมค์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมเขย่าใกล้ๆไมค์หน่อย นะครับเนื้อที่เห็นเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อ สำริดมงคลนะครับ ก็ องค์คู่นี้นี่ถูกใช้งานมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นความเก่านะครับ โดยเนื้อที่สร้างเนี่ยจะมีเนื้อสำริดมงคลนะฮะแล้วก็เนื้อทองทิพย์เนื้อทองทิพย์ก็จะเหมือนเนื้อทองเหลืองนี่แหละฮะแต่ว่าใส่ส่วนผสมมวลสารต่างๆเข้าไปเลยเรียกว่าเป็นเนื้อสำริดทองทองทิพย์นะครับตาเป็นทองแดงนะครับ มีอวัยวะเพศนะฮะ มียันนะกินไม่รู้สิ้นอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ก็จะมีอุดกริ่งนะฮะ ทั้งไอเปิดและอีเปิดเลยก็จะมีอุดกริ่งนะครับ วันนี้เอามาให้ดูกันก่อนนะครับเป็นตัวอย่าง นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากบูชานะฮะไอเป๋ออีเป๋อนะครับ เอ่อเรามีรุ่นที่เป็นรุ่นเล็กด้วยนะฮะราคาก็จะย่อมเยานิดนึงนะฮะเริ่มต้นที่เก้าคู่ละเก้าร้อยบาทนะฮะส่วนรุ่นใหญ่นะฮะก็เริ่มต้นที่คู่ละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็สนใจติดต่อเข้ามาได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะฮะหรือว่า TikTok ทาง Inbox นะครับหรือ ไลน์ แอด Modern Magic นะฮะ แอท เอ็ม โอ ดี อี อาร์ เอ็น เอ็ม เอ เจ ไอ เค นะครับติดต่อเข้ามาสอบถามแล้วก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ก็ขอลาขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ